สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าคุณครูนั้นจะพาเด็กๆประดิษฐ์อะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่จะประดิษฐ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. กระดาษสี 2. สีเมจิหรือสีไม้ค่ะ 3. กรรไกร 4. หลอด 3 อันที่สามารถงอได้ค่ะ 5. แก้วกระดาษหรือแก้วพลาสติกที่สามารถเจาะรูได้ค่ะ 6. กาวหรือเทปกาวค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์ก็มีดังนี้เลยนะคะ ใช้ดินสอวาดโครงร่างสัตว์ที่เราชอบเลยค่ะ แล้วใช้สีระบายตามใจชอบเลยค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นของสัตว์ที่เราวาดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำตามาติดให้กับคุณเสือเลยค่ะ หรืออาจจะวาดเองก็ได้นะคะนำหลอด2อันมาตัดออกเพื่อจะทำเป็นแขนของสัตว์นะคะ เมื่อตัดหลอดเสร็จแล้วนะคะ ให้นำมาเรียงกันกับหลอดที่ยังไม่ได้ตัด ให้วางด้านซ้ายและขวาอย่างละอันค่ะ และใช้เทปกาวพันติดรวมกันค่ะ และจะได้ดังรูปเลยค่ะนำแก้วมาเจาะรูที่ก้นแก้วค่ะ และตรงด้านข้างทั้งสองของแก้วค่ะ เพื่อจะนำหลอดมาเสียบใส่เพื่อเป็นแขนและตัวฐานชักให้คุณเสือขยับได้นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็นำหน้าเสือและเท้าของเสือมาติดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมเรายังได้ของเล่นน่ารักน่ารักมาเล่นกันกับคุณพ่อคุณแม่ได้อีกนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตนเอง และส่งเข้าในอัลบั้มของตนเองในแต่ละห้องเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน